สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมมาแนวสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับผมแบบนี้เลยเป็นกรอบรูปกระดาษนั่นเองนะครับผมจะเป็นสีสีแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆน่ารักน่ารักนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรูปเราก็ได้นะครับผมรูปใครก็ได้รูปพ่อแม่ก็ได้รูปอะไรก็ได้นะครับผมหรือว่ารูปที่เราวาดเองวิวสวยๆอะไรก็ได้นะครับผมสวยหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษมาสี่สีเลยนะครับผมเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมสี่มุมสี่สีแล้วแต่ว่าจะเอาสีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับผม ทั้งสี่แผ่นเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะตัดสีเหลืองให้ดูนะครับว่าตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัดยังไงนะครับผมง่ายๆเลยทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำการรีดเลยปึ๊บ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราเอากรรไกรตัดได้เลยนะครับผม ชึบโอเคนะครับผมกระดาษพวกนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราจะไว้พับอะไรได้นะครับผมเราใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับผม โอเคนะครับผมนี่เห็นไหมทั้งหมดก็จะเป็นสี่สีนะครับผมที่เราจะพับนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับอันแรกเลยนะครับผมเราจะพับทั้งหมดสี่อันเลยนะครับผมเราจะพับเหมือนกันเลยนะครับ โอเค พอเปิดออกมานะครับผมจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมจะเป็นเส้นขีดกลางแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดตรงกลางนะครับทำการพับเข้าแบบนี้เลยนะครับผม กรอบกระดาษอันนี้นะครับผมพับง่ายๆนะครับผม พับง่ายมากๆนะครับโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้เราก็รีดได้เลยปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะพับสามเหลี่ยมตัวนี้พับขึ้นนะครับผม โดยเราจะมาสุดขอบตรงนี้เลยนะครับผม เราทำการพับขึ้นแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับผมตรงข้างล่างให้เราพับให้สุดเลยนะครับผมปึ๊บ เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมขีดกลางเราก็ต้องตรงเหมือนเดิมนะครับ พยายามพับให้ตรงนะครับผมจะได้ออกมาสวยงามนะครับปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดกลับมาครับปึ๊บ แล้วก็พลิก กลับมาอีกด้านหนึ่งปึ๊บนี่แบบนี้เลย แล้วเราก็พับตรงนี้ขึ้นนะครับผมตามรอยเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ ก็รีดนะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้เราก็พลิกกลับมาด้านเดิมนะครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราพับเข้ามาเลยนะครับปึ๊บ นี่พับเข้ามาแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็รีดนะครับปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราพับเอาตัวนี้นะครับผมสอดเข้าไปในข้างในเลยนะครับตรงนี้จะมีรูอยู่เห็นไหมพับสอดเข้าไปข้างในเลยแล้วก็บีบให้สุดนะครับผม แล้วก็พับให้สุดเลยนะครับปึ๊บ เอาให้ขอบนี้มาชนกับขอบด้านนอกพอดีนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่เห็นไหม จะเท่ากันนะครับผมโอเค ปึ๊บแล้วเราก็รีดด้านข้างได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคนี่ให้เราพับแบบนี้เลยนะครับผมทั้งหมดสี่สีสี่อันเลยนะครับผมทำการพับได้เลย โอเคครับผมนี่พอเราพับได้ทั้งสี่อันแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นขั้นตอนประกอบนะครับผมให้เราจับมาแบบนี้นะครับผมอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมแนวตั้งนะครับโอเคอีกอันนึงก็ พลิกกลับมาแบบนี้นะครับผมแนวนอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะทากาวตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอามาสอดไว้ข้างในแบบนี้นะครับปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยโอเคให้เราทำการทากาวได้เลยนะครับผม เราก็จะทาตรงนี้นะครับผมตรงปลายนะครับแบบนี้เลยนิดเดียวนะครับผม ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ดันให้สุดข้างในเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บเราก็จับดูนะครับผมว่า กระดาษเราเข้าสุดตรงนี้หรือยังนะครับเข้าสุดแล้วเราก็บีบได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคเราก็จะมาทาอันสีฟ้าด้วยนะครับผม เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนรอบนะครับปึ๊บ โอเคนะครับผมนี่อันสุดท้ายนะครับผมเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับปึ๊บนี่อันสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมปึ๊บสอดเข้าไปนะครับผมปึ๊บ นี่เราก็แค่เล็งให้สุดนะครับผมเสียบเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็กดปึ๊บ นี่แค่นี้เราก็ได้กรอบรูปสวยๆน่ารักน่ารักแล้วนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นที่ติดกาวที่เราติดไว้นะครับผมมันจะใส่รูปไม่ได้ให้เราพลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บนี่พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะครับผมเป็นด้านหลังนะครับ โอเคครับผมขั้นตอนใส่รูปนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีรูปถ่ายนะครับผมก็เอามาเสียบไว้ข้างหลังได้นะครับผมนี่เสียบเข้าสี่มุมแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ารูปมันเล็กไปนะครับผมรูปมันมีแค่นี้นะครับผมเราก็จะพับอันนี้ให้เล็กลงนะครับผมเราใช้กระดาษอันเล็กลงก็จะเล็กลงนะครับผมโอเคอันนี้พี่นนท์วาดไว้นะครับผมเป็นรูปหมีภูนะครับผมแล้วก็มีคำว่าคิดถึงนะครับผม เหมือนหมีภูยืนเหม่อกำลังคิดถึงใครสักคนนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเอาเหมือนพี่นนท์นะครับผมกระดาษตัวนี้นะครับจะเป็น ความยาว ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับผมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมแล้วก็วาดรูปไว้ตรงกลางนะครับผมโอเคขั้นตอนการใส่นะครับให้เราพลิกรูปที่เราวาดนะครับผมไว้ข้างล่างแบบนี้ปุ๊บนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็สอดเข้าไปเลยปุ๊บ นี่นะครับผมเราก็สอดตามเลยปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผม สอดเข้าทั้งสี่มุมแบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเราก็พลิกกลับมา ปุ๊บนี่เราก็จะได้กรอบรูปสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ติดกาวสองหน้าทั้งสี่มุมนะครับแล้วก็เอาไปติดฝาผนังได้เลยนะครับผมสวยๆเลย ทำแบบนี้หลายๆอันหรือว่าหลายสีหรือว่าใครจะตกแต่งลายอะไรก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ